สวัสดีครับก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว Ultraman Trigger DX GUTS Hyper Key Ultraman Z Original สำหรับ Hyper Key ชิ้นนี้ก็เป็นไอเทมของฮารุกิที่เมื่อใช้กับ Guts Spark Lens จะทำให้เขาสามารถแปลงร่างเป็น Ultraman Z ได้แทนที่เซตไรเซอร์ที่เกิดความเสียหายในเรื่องนั่นเองแล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลยในส่วนของแพ็คก็ยังคงเป็นรูปแบบเดียวกับ Guts Hyper Key อื่นๆ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของ Ultraman Z Original ด้านหลังก็จะบอกว่าสามารถนำเอาไปเล่นกับอะไรได้บ้างและนี่ก็คือ Guts Hyper Key Ultraman Z Original ที่จะมาในธีมสีฟ้า ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของ Ultraman Z Original ปุ่มกดสำหรับการเล่นเสียงสำหรับเสียงแรกก็คือชื่อของคีย์ Ultraman Z Original เสียงที่สองก็เป็นการเปิดประตู Inner Space ของ Ultraman Z สำหรับ Hyper Key Mode ก็จะมีสองเสียง ถัดมาก็คือ Sound Mode เสียงแรกก็คือเสียงการแปลงร่างเป็น Ultraman Z Original เสียงที่สอง เสียงของ Ultraman Z เสียงที่สาม การใช้ลำแสงเซสเทียมและเสียงที่สี่ เสียงของ Color Timer สำหรับ Sound Mode ก็จะมีทั้งหมดสี่เสียง
Hyper Key Mode. Ultraman Z Original.
และนี่ก็เป็นเสียงในการแปลงร่างเป็น อุลตร้าแมนเซต Original ซึ่งความพิเศษของคีย์นี้ก็คือ จะทำให้กัสสปาร์คเลนส์เล่นเสียงของอุลตร้าแมนเซตจงขับขานนามแห่งเราอุลตร้าแมนเซตถัดมาก็จะเป็นเสียงของอุลตร้าแมนเซตแบบแรก และแบบที่สอง การใช้ลำแสงเซสเทียม และเสียงในการเหาะ
Ultraman Z Original.
よし、行くぞ、ハルキ。
おっす。
ご唱和ください。我の名をウルトラマン Z。
ウルトラマン
ちょ、あぶね。何するんだ、ハルキ。うわ、いった。
ちょっと当たりました。
さあ、痛いよ。
すいません。
あ、ちょ、ハルキ、ハルキ、それ、そこ、開くんじゃないか。そ、そこそこ、それ、うん。
行きました。
おい、それじゃあ改めまして、
おっす。
ご唱和ください。我の名をウルトラマン Z。
ウルトラマン Z。
และนี่ก็เป็นลูกเล่นทั้งหมดของ DX GUTS HYPER KEY Ultraman Z Original ก็ต้องบอกว่าผมยอมซื้อ Guts Spark Lens เพราะว่าข้างในมีเสียงของ Ultraman Z นะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้ว ผมก็ค่อนข้างชอบ Ultraman Z อยู่พอสมควรเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดีไซน์ เนื้อเรื่อง แต่ติดตรงที่ผมไม่ค่อยชอบดีไซน์ของอุปกรณ์แปลงร่างอย่างเซตไรเซอร์สักเท่าไหร่เพราะว่าดูใหญ่แล้วก็เถอะทะไปหน่อย ซึ่งตัว Guts Spark Lens เมื่อเอามาใช้กับ Guts Hyper Key ผมว่าดูเหมาะกับการเป็นอุปกรณ์แปลงร่างของ Ultraman Z มากกว่าเซตไรเซอร์ซะอีกสำหรับคีย์ของ Ultraman Z นอกจากแบบ Original แล้วก็จะยังมีร่างฟอร์มอื่นๆ แต่มาเป็นในรูปแบบของพี่บันไดนะครับ ซึ่งนอกจากจะทำให้ Guts Spark Lens มีเสียงของ Ultraman Z แล้ว ตัวคีย์ก็ยังมีบทพูดของฮารุกิอีกด้วย ชุดนี้ถ้าผมเจอแบบมือสองราคาไม่แรงมาก ก็อาจจะได้หามาให้ชมกัน ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ